สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเส้นทางปั่นจักรยาน สิบสอง วัดแห่งคุ้งบางกระเจ้าตอนที่ สาม นะครับมา มาถึงวัดบางกระสอบนะครับ แล้วก็ วัดกองแก้วนะครับในตอนนี้ นะครับสำหรับวัดบางกระสอบนั้นตั้งอยู่หมู่สิบตำบลบางกระสอบอำเภอเมืองพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับนะ วัดนี้ก็สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ในสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับนะวัดนี้นะครับนะสร้างขึ้นโดโดยตาดวงกับยายทรัพย์นะครับสองสามีภรรยาได้บริจาค ทรัพย์ อ่าแล้วก็สร้างวัดขึ้นนะครับเมื่อตอนที่สร้างวัดก็ได้ขุดพบนะครับนะโอ่งนะครับนะโอ่งใบหนึ่งนะครับแล้วก็ ได้ มี เงินพดด้วงนะได้พบเงินพดด้วงจำนวน สี่สิบถึงห้าสิบ ปิ๊บนะครับ มีประมาณสัก เจ็ดร้อย ปีนะครับนะ ดังนั้นวัดนี้จึงจึงมีชื่อว่าวัดใหม่ตาดวงยายทรัพย์แต่ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นวัดบางกระสอบนะครับ ครับพอเข้าไปในใน โบสถ์เมื่อกี้นะครับก็จะเห็นว่าพุทธรูป ที่สวยงามหลวงพ่อดวงมีทรัพย์นะครับนะชื่อหลวงพ่อนะครับนะ แล้วพอเราเดินออกมานะครับท่านผู้ชมด้านนอกนะครับเราไปฝั่งทางนู้นนะครับก็จะเป็น ท่าน้ำนะครับซึ่งวัดนี้ก็มีความสำคัญนะครับในสมัยโบราณนั้นนะเป็นเส้นทางชุมทางคมนาคมในยุค อยุธยาตอนต้นนะครับอยู่ฝั่งตรงข้าม เยื้องกับคลองสำโรงที่มองเห็นไปฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งวัดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวัดที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีชื่อเสียงหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะเกจิ องค์ก่อนๆเช่นหลวงพ่อปานซึ่งท่านก็ได้เป็นพระผู้สอนวิปัสสนากรรมฐานให้แก่ อุบาสกอุบาสิกาแล้วก็นอกจากนั้นนะครับนะท่านก็ ยังเป็นพระสุปฏิปันโนนะครับเมื่อท่านมรณภาพไปเมื่ออายุหกสิบสองปีนะครับตอนนั้นสี่สิบพรรษา ก็มีหลวงพ่อเชยนะครับได้ดำเนินการสร้างพระปิดตาซึ่งเป็น วัตถุมงคลที่ผู้คนนิยมนะเรียกขานกันว่าพระปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับนะ ซึ่งเป็นพระปิดตาคุกรักนะครับนะ และวัดนี้นะครับก็จะมี ทิวทัศน์แล้วก็ต้น ลำพูนะครับที่อยู่ข้างๆนะครับจะ มองเห็นฝั่งนู้นก็จะมองเห็นสะพานภูมิพลและก็คลองสำโรงนะครับนะซึ่งทางนี้นะครับสมัยก่อนจะเป็นทางที่จะไปสู่ บางปะกงนะครับนะก็จะเป็นทางผ่าน วัดบางกระสอบจึงเป็นท่าน้ำนะจึงเป็นท่าน้ำท่าหนึ่งในสมัยอยุธยานะครับนะ แล้วก็ในส่วนวัตถุมงคลนะครับท่านผู้ชมนะครับนะ ก็สำหรับวัดนี้มี มีวัตถุมงคลก็คือพระปิดตานะครับที่ เรียกว่าเป็น เมตตามหานิยมนะครับนะถ้าท่านใด ได้บูชาหรือได้ไปครอบครองจะเป็น เป็นวัตถุมงคลที่ดีอย่างยิ่งนะครับนะ ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราเราก็ปั่นต่อนะครับแล้วก็จะมาที่วัดนะกองแก้วนะครับนะ สำหรับวัดกองแก้วนั้นนะครับเป็นวัดที่ สร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่สิบสอง นะครับนะ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดนะครับในบางกระเจ้านะครับวัดนี้นะหมายถึงว่าวัดนี้สร้างขึ้นนะครับโดยพระภิกษุมีนามว่าแก้วนะครับนะ ครับดังนั้นจึงถือว่าวัดกองแก้วนะครับเป็นวัดที่มีอายุราวสามร้อยยี่สิบสามปีซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่สุด ในคุ้งบางกระเจ้าทั้งสิบสองวัดนะครับก็อย่าลืมมานมัสการและมาชม โบราณวัตถุที่สวยงามนะครับ ครับสำหรับ คลิปหน้านะครับตอนที่สี่จะไปที่วัดบางกระเจ้านอกและบางกระเจ้ากลางนะครับนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง Chaiya Tibthaisong นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมพบกันในตอนที่สี่นะครับ